สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการปรับ Multi Effect Arena 2000 นะครับ Donner นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันพิเศษครับที่เรียกว่า Control นะครับ Control คืออะไรนะครับ สมมุติว่าเราเลือกที่ Preset A อยู่นะครับแล้วถ้าเรากดอีกทีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไฟเป็นสีเขียวนะครับซึ่งเข้าโหมด Control ครับแล้ว B กับ C เนี่ยเราสามารถ Add Effect ไปได้นะครับผมนั่นแหละครับจุดเด่นของตัวนี้ผมชอบมากๆเลยครับผมแล้ววิธีการปรับ Control เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมใช้ preset A นะครับซึ่งจะเป็นเสียงแตกนะครับก็จะใช้ตามนี้ครับมี Compressor Drive แล้วก็ Preamp นะครับ Cab แล้วก็ Delay Reverb นะครับทีนี้ผมจะสอนวิธีการปรับปุ่ม Control นะครับถ้าไฟสีขาวเนี่ยมันก็คือการเล่น preset A B C ปกตินะครับเราสามารถเลือก preset ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะเข้าโหมด Control เรากดทีหนึ่งปุ๊บกลายเป็นไฟสีเขียวนะครับเท่ากับว่าเราใช้โหมด Control แล้วนะครับเราก็สามารถเลือกได้ว่า B กับ C อยากจะให้ add effect อะไรไปนะครับโอเคนะครับกดปิดก่อนนะทีนี้วิธีการใช้โหมด Control ครับกดที่ตรงนี้ครับ CTRL 1 ทีปุ๊บนะฮะทีนี้เราก็ให้หมุนได้เลยว่า B กับ C เนี่ยอยากจะเป็นอะไรอันนี้ผมตั้ง B เป็น Tuner นะครับแล้วก็ C เนี่ยเป็น Delay นะครับผมก็จะเปลี่ยนแล้วกันนะครับสมมติว่า C เนี่ยผมอยากจะให้มันเป็น Flanger หมุนเลือกที่ Effect B นะครับทีนี้เราก็มากด Effect B ทีหนึ่ง ปุ๊บนะครับมาเลือกที่ Flanger เดี๋ยวหา Flanger โอเคลองเล่นดูก่อนนะ เดี๋ยวตั้งก่อนนะอันนี้มันก็จะหลวดเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าผมตั้งเสร็จแล้วนะครับเลือกที่ Flanger ปุ๊บนะครับ โอเคชัวร์แล้วนะครับกดออกนะครับเสร็จปุ๊บนะฮะเรากดตรงนี้ออกก่อนนะให้กลายเป็นสีขาวก่อนนะปุ๊บ เราตั้ง control เรียบร้อยแล้วกด Store 1ทีกดอีกทีกด yes save นะครับเปลี่ยนไปอันอื่นปุ๊บเปลี่ยนมา A เข้า Control นะครับทีนี้เราก็สามารถเลือก add ได้เลย C ปุ๊บกดเล่นดูที กลายเป็น Flanger แล้วเห็นไหมครับ เอา Flanger ออกก็กลายเป็นเสียงแตกปกติ กด B กลายเป็น tuner ที่ตั้งไว้ tuner ไว้ตั้งสาย เรียบร้อยครับผม กด B ออกนะครับเข้าโหมด Control ไฟเขียวอยู่เล่นเสียงแตกอยู่ อยากจะใส่ flanger จังหวะนี้ปุ๊บกด C ใส่ flanger เสร็จแล้วเล่นเสียงแตก อยากเปลี่ยน preset ละไม่อยากได้ A ละ แล้วก็กดออกให้เป็นไฟขาวแล้วก็เปลี่ยนไป B ได้เลยนะครับแต่อันนี้ B ผมยังไม่ตั้งเลยนะมันก็เลยล้นๆอยู่นะครับ B C ยังไม่ตั้งอะไรนะครับประมาณนี้ครับอันนี้ผมมาสอนวิธีการตั้งปุ่ม Control นะครับเนี่ยเรากด A เข้านะครับแล้วกดปุ๊บกลายเป็น Control กด Add Effect ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเลือกตั้งได้นะครับว่าอยากจะเซฟเป็นเอฟเฟกต์ไหนนะครับเป็น Flanger เป็น Tremolo หรือว่าอยากจะเป็น Tuner เปิดปิดอะไรต่างๆนะครับสามารถเลือกได้ อ่ะประมาณนี้นะครับก็ลองปรับดูนะครับ และนี่ก็คือวิธีการปรับ control ของ มัลติเอฟเฟค Donner Arena 2000 นะครับ ทุกคนก็ลองนำไปใช้งานดูครับ บ๊ายบายครับ